ทุกคนเดี๋ยวจะพามาชมดอกมะปรางจ้า สวัสดีนะจ๊ะ นี่มะปรางค่ะทุกคน ดอกออกดอกเต็มเลย นี่ต้นของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ ต้นเหมือนต้นมะม่วงนะคะ แต่ว่าใบจะเล็กกว่านะ นี่ ดูดอกสวยมากทุกคน แล้วก็ดอกดกมาก พามาชมค่ะ นี่นะจ๊ะ ดอกมะปราง มะปรางจะแตกต่างกับมะยงชิดนะคะ มะปรางจะเป็นรสหวานนะคะ สุกมาจะจะหวานนะ แต่ส่วนมะยงชิดจะเปรี้ยวอมหวานนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนดูดอก คือเยอะมาก อันนี้คือเขาอ่าใช้กิ่งทาบนะทุกคน ต้นเขาก็เลยไม่โตเนาะ นี่ไม่เขาใช้กิ่งทาบเอานะทุกคนเนี่ยดู ปีนี้ดอกดกมากทุกคน ปีนี้ดอกนางเต็มต้นไปหมดเลย ดูค่ะดูทุกคนดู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  ดอกสวยด้วยนะทุกคนดูสิ ดอกสวย สีเหลือง สวยมาก เราก็เพิ่งเคยเห็นดอกเขาเป็นแบบนี้นะ เพิ่งเคยเห็นดอกมะปรางครั้งแรกเลยนะเนี่ย ส่วนมากก็จะเห็นแต่ลูกเขาเนาะทุกคน นี่ดอกของเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ดู นี่ ออกดอกตั้งแต่นู่นนะต้นเขาแค่นี้นะคะ ต้นเขาต้นเล็กๆ เพราะว่าเขาใช้กิ่งทาบเอานะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ดอก ปีนี้ดอกหนามากทุกคน ดอกหนามาก นี่ ดอกหนาจริงๆ เราก็เลยตาดีนะคะ เราตาดีเรามาเจอ อ่า เขาออกดอกพอดี เราก็ต้องถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ค่ะทุกคน เพราะเราไม่ได้เห็นบ่อยๆนะ คือไม่มีโอกาสเห็นบ่อยๆนะคะทุกคน นี่ พามาชมจ้า นี่ มีที่มีทางก็พากันปลูกได้เลยนะทุกคน เป็น เป็นไม้ประดับก็ได้ด้วยนะคะ เป็นไม้ประดับและลูกทานได้นะคะ นี่ ปลูกผักสวนครัวกินได้นะคะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะคะทุกคน นี่ สวย พาชมเลยแบบ จุกๆเลยทุกคน พาชมจุกๆดู ต้นดอกเต็มยอดเลยอะตั้งแต่โคนยันยอดเลยทุกคน ดู เห็นไหมคะทุกคนจ๋ะ นี่ ตั้งแต่ดอกยัน ตั้งแต่โคนยันยอดเลยทุกคนเลย ดอกนี้ถ้าเกิดว่าเขาติดลูกนี่โอ้โห คงจะสวยมากนะทุกคน ถ้าเขาติดทั้งหมดนี้นะคงจะสวยมากนะทุกคน ดู ดูให้ทุกคนดูได้ชม แบบนี้เลยจ้า ปีนี้ดกมากทุกคน พามาชมดอกนะคะ ถ้าเขาออกลูกทั้งหมดนี่ติดลูกทั้งหมดเนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะดกขนาดไหนนะคะทุกคน ไม่อยากจะ คือแบบคงจะดกสุดๆอะ นี่ ดูก่อน ทุกกิ่งก้านเลยทุกคนจ๋า ทุกกิ่งก้านเลยนางจะมีดอกทุกกิ่งก้านจริงๆ แต่ก็พาชมแบบว่าทั้งต้นเลยนะคะทุกคนนะ ทั้งต้นเลยนะเนี่ย ดูสิ โอ้ นี่ อันนู้นจะเป็นต้นสะเดานะทุกคน ต้นสะเดาคือกำลังใบกำลังผลัดใบนะ อาทิตย์หน้าน่าจะดอกเต็มนะคะ <laughs> สะเดาต้นนี้ก็ อ่ามันนะคะ สะเดามันนะ ไม่ขมมากนะคะ กินได้ นี่ ทุกคนจ๋าดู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 ป๊อด ดูก่อนทุกคน ดูความสวยความงาม สุดๆไปเลย สุดๆไปเลยจ้า สุดๆไปเลยจ้า นี่ค่ะต้นนะคะ ต้นก็ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ พามาชมค่ะ ไม้ประดับไม้มง ไม้ประดับได้ด้วยนะคะ <laughs> เป็นไม้ประดับได้ด้วย เป็นผลไม้ทานได้ด้วยค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ